นามองค์พระมหาคเนศวร โอมศรีคเนเดวัมนะโมนมัสเตหริโอมพระมเดวา สัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สาวรคัมยานาขยมุยมากาสรูปัมปาเรสัมประพมรูปัมคเนสัมปชิม สาธุข้าพระเจ้าขอบูชาเทพแห่งสวรรค์บรมครูผู้ปใหญ่บูชาต่อพระมหาคเนศวรพระผู้ปใหญ่พระผู้บูชาต่อท่านปฐมบรมครูผู้ปใหญ่แห่งพระศรีคเนศวร นการภูติโมริยา โอมนารายณาโอม นารายณา หริโอ รงยิ่งหมดเร็วพัน เชิดหน้าคากาประนมบูชามาประทาน สู่สันนิบาตครองราชพิธีการ ถวายพระองค์แห่งเมืองนครพนม เทพไทยเทวา ขออาราธนาเชิญบารมีตนเสด็จมาสถิตยังมณฑลนะฮะเป็นพิธีการอันศักดิ์สิทธิ์เป็นการขับกล่อมต่อองค์เทพไทยเทวาให้อยู่มาสโมสร โอมมานิปะ โอมมานิปะ เทพองค์แปะ เทพพระเจ้าพลทองน้องสังกระพระบารมี นะโม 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 มหาโพธิสัตวะ ที่กงแปะโอ เทพพระเจ้ากูเทพพระเจ้านาจากิมทงกิกหนึ่งเทพ คุณพระโพธิศพพระเพิงพระภัยบารมีเรามหาเทพพระผู้เป็นใหญ่ พระอิศวรพระนารายณ์พระพรหมพระพิฆเนศวรพระกันตกุมาร